ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผู้ควรรับทักขิณา ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับทาน หน้า 146 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 21 หน้าที่ 231 ข้อที่ 181 ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการ ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ธรรมะสี่ประการเป็นอย่างไร คือ 1. เป็นผู้ฉลาดในฐานะ 2. เป็นผู้ยิงได้ไกล 3. เป็นผู้ยิงได้เร็ว 4. ทำลายข้าศึกหมู่ใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในฐานะเป็นอย่างไร คือ ภิกขุเป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปาติโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติ เห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณเล็กน้อย สมาทานศึกษา ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในฐานะด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ยิงได้ไกลเป็นอย่างไร คือ ภิกขุ ย่อมเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือปราณีต ทั้งไกลและใกล้ รูปทั้งหมดนั้น นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง สังขารอย่างใดอย่างหนึ่ง วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ทั้งไกลและใกล้ วิญญาณทั้งหมดนั้น นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ยิงได้ไกล ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ยิงได้เร็วเป็นอย่างไรคือ ภิกขุย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ยิงได้เร็วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ทำลายข้าศึกหมู่ใหญ่ได้เป็นอย่างไร คือภิกขุ ย่อมทำลายกองอวิชชาใหญ่เสียได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ทำลายข้าศึกหมู่ใหญ่ได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แล เป็นผู้ควรของคำนับ เป็นผู้ควรของต้อนรับ เป็นผู้ควรแก่ทักขิณา เป็นผู้ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า